สบายดีสบายดีับเมือ่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเฟสบอมยูมอนี้บอมกับยูดีใจไร้ลายทุกคนดีใจเท่าเท้าวาเนาะคือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางฟังไทยเนาะเดี๋ยวให้รูกายก็แล้วรู้วงนี้ก็เป็นแบบว่าเน,นี่ยอันชี้มงแรงเนาะเคือแบบว่าคือรุ่งการหลาย มือน,นี้กะมีผู้ใหญ่ใจดีหางฟังไทยเนาะเพื่อนใจดีใจบุญลลายเนาะกะขอบใจเพื่อนลลายเด้อขอบคุณมากๆนะคะที่เพื่อนฝากเงินมาให้น้องบอมกับน้องยูเนาะน้องบอมกับน้องยูกะบมีอย่างที่ตอบแทนนุงเนาะ ขอบใจคุณลุงในลายเด้อขอบใจใคุณทางเด้อขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปัถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นวาสจากโลกภัยไข้เจ็บเด้อนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนไปทางใดก็มีแต่คนหาคุณแพงเด้อเนาะเพื่อนได้ฝากเงินมาให้เฮาเป็นจํานวนหนึ่งเอ้ยเป็นเป็นจำนวน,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 วนลวงหลายนะทุกคนกันเป็นเป็นจานวนลวงลายกับจีบตุกอยู่ประมาณ องพันสองพันหนึ่งร้อยเนาะแต่หนึ่งร้อยถือเป็นค่าธรมเนียมแมนกัดได้เงินมายุนีเนาะคนนี้น้องบอกกับน้องยูกกำลัเอาเงินมาแล้วเนาะเป็นเงินสองเพิ่นฝากมาให้สองพันกับหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยเป็นค่าธรมเนียมของฮานอัตราแลกเปียนนะเพราะว่าเขาจะได้ไปเอาอยู่ที่ฮานอัตราแลกเปียนนะอย่างนี้คนแล้วเขาก็ไปเอาเงินมาแล้วเนา,นา,เนนะา,า,าะได้เงินเป็นจํานวนสองสองสามสองสามสองจ สองสี่หกเป็นจำนวนเงินหกแสนกนเป็นสิผันกีบน้อทุกคนนี่เพื่นฝากมาให้เฮาเนาะนี่นี่เดี๋ยวมันพิหลวงเนาะอันนี้จะเป็นเงินใบละแสนนาอทุกคนคือใบสองพันกีบเนาะคือคือคือเพื่อนกับเฮากับได้ไปเอาเงินมาแล้วเนาะยูที่ลองสานกับที่ลงเงินอยู่ประมาณ เลดยูทีเลดเงินบาทตอนนี้กันตกประมาณสามส,ามสามี่ศูนย์สมี่ศูนยเนาะตกเป็นเงินกีบกันสี่เอ้ยแปดแสนแปดแสนันกีบโุ้ยโเมนได้เนาะหกแสนแปกีบหกแสนแีบเมนเนาะหกแสนแปพกีบเพิ่ไน 000, ได้โอนมาให้2,100นขร้เนาะกับอบใจนคนรู้ได้ลย ที่ฝากเงินมาให้เฮาเนาะอันเพื่อนว่าให้บองกับจูไปเป็นคืนการศึกษาไปเฮ็ดอย่างก็ได้เนาะขอให้ว่าไปเฮ็ดในสิ่งที่ดีและก็ถือก,กฎหมายกับขอบใจเพื่อนหลายๆโดยที่สนับสนุนพวกเฮาเนาะก,กับขอบใจเพื่อนหลายๆเล้ยแม่เพื่อนกันจับนอนีน้เนาะบอมกับน้องยูกะสีเอาเอ,เอาไว้แม่เอาไว้เ,ไวเป็น หนึ่งเป็นคืนการศึกษาสองมาสิไซในภายในแม่นภายในครอบครัวแล้วก็สามมาสิเก็บไว้เป็นแบบว่าเก็บไว้อาดยามเกิดเกิดเหตุแบบสุขเสริญอย่างเขาก็ต้องใสแบบเวลาเกิดเหตุสุขเสริญเขาก็ต้องมีโมเมนต์มือนี้กับแบบมืออื่นมันต้องมีทุกเวลาอ่านเป็นเป็นที่แบบมันเป็นเหตุสุขเสริญนะกะบอกกับยูกะบ่มีอย่างสีตอบแทนเพิ่นเนาะ ขอขอบใจเพื่อนลหลายๆเด้เอเฮากะสิอ่าเคคลิปลงให้เพื่อนบึ้งเนาะบ่มีอย่างสิตอบแทนกันด้วยเฮ<อ>ากสิตอบแทนด้วยการเ็ดคลิปให้เพื่อนบึง้งและกับทุกคนเนาะเฮาก็ตอบแทนเพื่อนบ่ได้ทุกคนเฮาก็สิี่ขอขอบใจเพื่อนทางหน้าจอนี่เลยเนาะขอบใจดูลหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ เพื่อนจะบปให้ออกน้ำซื้อพร้อมกันอีกเพื่อนเพิ่นจะบปให้ออกน้ำซื้อแล้วทุกคนบอมกับยูกับขออนุญาตเอินคุณลุงแล้วเพราะว่าคุณลุงฝากให้เพื่อนฝากเพิ่นฝากมาให้เพิ่นเอินคุณลุงเขาเข้าใจหลายเด้อียบอมกับยูกะขอเขอบใจทุกๆคนเนาะที่ให้กำลังใจเขาบาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งอเมริกาล้หลายหลายประเทศเนาะที่ให้กำลังใจกับช่วงนี้บอมกับยูกะ ขอให้กำลังใจใทุกคนให้ผ่านผ่าอุปสรรคโควิดไปด้วยกันเ,เนาะคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่ระบาดแหงเนาะบุหูว่าเขาชิได้ไปเหียนบอกช่วงนี้เพราะว่าอ่ะดูที่เวียงจังนทน์กะเริ่มสิจุะการเหียนเพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่จุกการเหียนจุกการเรียนข่าวนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยว่าจการเหรียนข่าวเขากับบอหูว่าเขาสิได้ไปเหียนบอกเพราะว่าอ่ะ หลายๆคนท่านอาสิไปก่อนแล้วเนาะแต่ว่าบุหงว่าสิกลับมาไช่บ่เพราะว่ายุยอันเวียงจันทันโจแล้วแต่ว่าเฮายังพลอลงคนเฮายังพันได้ไปเนาะกำลังว่าจะไปยแต่ห้าใบประกาศออกมือใดก็สิไปมือนั้นเนาะแต่ว่าป,ประกาศบานออกอีกแล้วก็นํำซ้ำเพื่อนได้แจ้งออกมาว่าโจการเหียนก้นเนาะส่วนทีน<แ>่ได้ไปเข้ามือใดเนาะสุคนส่วนอันรถทับซุ่งแบบรถขิวรถเดืดรถสายกะเล่นกระเล่นกระเล่นแต่ว่าม่ฮับผู้โดยสารหลายเนาะคันหนึ่งเพื่อนจะให้ห้าคนไปเนาะ พันหนึ่งให้ห้าคนหลายชุดแม่นห้าคนเนาะเฉพาะคนที่ซักยาทถนนทุกคนถ้าไผรบรหัสนี่ซักยาเ,เป็นเพื่อนบรห้ไปเนาะนแม่ละเพื่อนบใหข้ขึ้นรถเพื่อนขึ้่อนบรหัไปกับไปว่ปาเพื่อนบรหัขึ้นรถะ <laughs> ผมกับยูกะเมื่อนี้บุญยังอ่านนงมาครอบใจคุณลุงฟังไทยที่ใจดีใจบุญนาอฝากเงินมาให้เฮาใจให้เป็นการชืนศึกษาและก็ใส่ใจภายในครอบครัวเนาะแม่ก็ต้องขอขอบใจเพื่อนละหนอีกครั้งเด้อเนาะเพื่อนฝากมาให้เป็นจำนวนหลายเทื่อยวแม่เพื่อนฝากมาให้หลายเทื่อวเนาะคุณลุงเพื่อนได้ฝากมาจนบ่มกับิูนับวันรอนอนว่าเพื่อนฝากมาจากเทื่อละหลายเทื่อวขนาดเนาะ มูคุณเพื่อนจิตตอบแทนบมุดโบมุดแล้วโบมุดแล้วมุญคุณเพื่อนจิตอบแทนโบมุดแล้วนอกกะบุมีฮ่าว่าทุกทุกคนได้มาลองสารทับดานปิดแล้วกะยินดีตอนทับลองสารเด้อบอกกับยูกัสิพาทุกคนพาออกไปเที่ยวเองเนาะท้าโควิดหายถึงว่าลอยน้ำมูฟปินแต่กะบเไปน้ำเนาะมีหลายคนค่นบอกให้บอกกับยูหัดลายน้ำเด้เนาะเพื่อเกิดไปว่าคันเฮาไปเลย เอาไปเฮ็ดแบบเฮ็ดลิปอยู่ตนำน้ำตำแม่น้ำแบบนี้ถ้าเกิดเฮ็ดเนยี่งขึ้นมามันจะแบบง่ายถ้าฮัตไวน้น้ำแต่ว่าบ่มกับยูก็ตอบหลายๆคนไปป่าคอมเมนต์ไปตอบหลายแ้วเนาะบางคนก็เสีย่ยงคับฮตอบเนาะาพวเขาก็อยากหัตไว้น้ำทุกคนแต่ว่ามีโอกาสจะเชื่อตอนยังน้อยกับแม่ว่าแม่โบให้ไปแม่ตอนยังน้อยเพิ่นฮวงเหว่เหาอร่อยนำ้ำบบเป็นเพิ่นกับโบอยากให้ไปเวลาเพิ่นไปกินได้ไปเพิ่นก็เลยว่าเป็นส่วนน้อยสีได้ลอยน้ำ แต่ว่าซีไปลอยอยู่น้ำหอยกับบกก้าเพราะว่าน้ำหวยกับบีบุบ่น้ำหอยกันลึกคือกันอะไอันเดียกับว่าลึกบอลื้นแต่ว่าบอนตื้นแต่มีปีงบอลลึกแต่ว่าบุมีปีงแต่ว่าบุก้าอาบบอลลึกหน่ะบ,กบุก้าลอยบอลลึกบุก้าอาบก็บุมีอยังไงเนาะนะ ขอบใจทุกคนหนั้อที่ให้กำลังใจบอกกับยูเนาะโดยที่เข้ามาบึ้งคลิปเฮากะกดไลค์กดเส์เป็นกำลังใจให้เฮาพวกเฮามาดูตลอดเนาะฮาบ่มีทุกคนละกาบ่มีคุณลุงบ่มีคุณพ่อบ่มีน้าอาทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้บอกรักยูกะบ่มีหดมือนี่เนาะขอบใจเมื่อทุกคนที่ช่วยเหลือเฮาเนาะแม่ขอบใจทุกกำลังใจเด้อแม่ละคลิปนี้บอกับยูกะมาขอบใจคุณลุงที่ฝากเงินมาให้เนาะนี่เฮากะชีเก็บ ปีนหัวอีกละตะลอดอเอาก็จะเก็บเงินนี้ไว้เป็นคืนการศึกษาแล้วก็คืนกาเป็นการใช้จ่ายภายในครอบครัวแล้วก็บแบ่งอีกส่วนหนึ่งไว้เนาะบาดยามาสุกสื่นมาืม้นนี้กะโมได้ไปใส่เหมือนเดิมเนาะไปไปคิดยางก็คือฝั่งฝาก็คือ้านเนาะเริ่มมืดอ,อ,อ,อีกครั้งจะค,ค,ค้นคือว่าฝนจะตกแน่น แล้วก็สิโคล่าทุกคนไปก่อนเด้ขอบใจทุกๆคนแล้วก็ขอบใจคุณลุงที่ฝากเงินมาให้เฮาสองคนเนาะขอบใจทุกครกกำลังใจกะบ,บ่มีอย่างหลายสิตอบแทนทุกคนเนาะสิตอบแทนด้วยการเ็ดคลิปให้ทุกคนได้บึ่งเนาะ,<จ>ะสนุกสนานไปมวยกันเ็ดคลิปออกมาดีๆแล้วา็ลยนยาเดคลิปออกมาหลายๆเนาะถ้ามือใดบอกกับอยู่บ่ได้ลงคลิป2มือเออคลิป1่ต่อสอมือหนึงต่อส2คลิป ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ,ๆเ้อเพราะว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนแบบต้องพยายามเฮ็ดเวียกซวยพ่อแม่เ้อเพราะว่าเฮากระโบสิบบได้อยู่บ้านแล้วสีได้ลืมออกพุนได้ออกเอาบางเท่อนี้พนยัยามเฮ็ดเวียกซวยพ่อแม่เพราะว่าถ้าเพิ่นเปิดการสอน,อนการเหียนมือใดฮากประสิได้ขึ้นไปเวียงไปสอบไปเสียงยู่งียนอยู่เวียงทุกคนแต่ว่ามีหลายคนเนาะอาจยังยังถามมาว่า เป็นสาวมหาลัยแล้วลืมลืมทุกคนแล้วหรอบลืมเนาะว่ามันบอกกันอยู่กันที่อย่างจดจําทุกทุกคนอยู่ในใจพวกเขาเนอะเขาจะบบลืมเนาะเขาจะทุกคนเป็นอ่าความหวังก้อนนึ่งอยู่ในหัวใจของเขาเนะเขาจะบบลืมทุกคนแต่ทุกคนเลยเนาะทุกคนเป็นแห่งปานใจให้เขาสองคนฮึดซูเนาะเขาจะบบลืมบุญคุณทุกคนเด้ออ่า บางคนจะว่าเขาลืมแต่เขาไดิลืมเนาะแค่เขาบันทลงคลิปให้ที่สำคัญคืออู้เนาะขอบใจอู้ะหลายเด้อที่เพื่อนช่วยเห่าเนาะขอบใจเอิญใจขรบใจพอเม่ขอบใจหลายหลายคนแมนหลายๆคนก็คอยให้คําแนะนําก็ขอบใจหลายๆเจอที่คอยให้กําลังใจและคอยแนะนําสิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็บอกน้องบอมน้องยู่ได้เนาะจักพัยยาำปับปรุงให้มันดีที่สุดเ้อแมนมามาคอมเมนต์ติเตือนกันได้เนาะ คลิปนี้กัฝากทุกคนกนะัน,นเดิว๋วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ<ห>เป็นกำลับบงใจให้บอมกับยูแล้วก็ครอบครัวเฮลิปนำกันต่อไปดเด้อเด้อเดียวคลิปนี้ค่ะสิคอลาทุกคนก็นอนไปเจอกันคลิปหนะ้าบ๊ายบาย,บาย,บาย